นี่คือ The Viral Hits Spotlight ไฮไลท์ข่าวบันเทิงที่คุณห้ามพลาดครับ อยู่กับผมแอนดิวครับสำหรับสกู๊ปข่าววันนี้สุดพิเศษสุดๆสำหรับคอแฟนและคอหนังโดยเฉพาะครับ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกครับ กับเทศกาลดนตรีอย่าง Big Mountain ครั้งที่ 15 ในคอนเซปต์มันมงคลมาก เตรียมกลับมาสร้างความมันในวันที่ 6-7 ธันวาคมนี้ที่ The Ocean เขาใหญ่ และเตรียมเปิดขายบัตร Early ข่าวในราคาสุดพิเศษตั้งแต่วันที่ 5-7 กันยายนนี้เป็นต้นไปครับ ต่อเนื่องกันที่ข่าวเทศกาลดนตรีอย่างวันปล่อยเสือปี 5 มาในธีม Eco Friendly หรือเทศกาลดนตรีรักโลกในวันที่ 25 ถึง 26 ตุลาคมนี้ที่ค่ายภูริทัศน์เขาใหญ่ งานนี้จัดเต็ม 2 วัน 4 เวที และยังมีบัตรโปรโมชั่นพิเศษ เสือคู่ในราคา 2,000 บาท เปิดขายแล้ววันนี้ ปิดท้ายด้วยข่าวภาพยนตร์ที่ทุกคนรอคอย อย่างธี่หยด 3 เตรียมกลับมาสร้างความหลอนในโรงภาพยนตร์ในวันที่ 1 ตุลาคมนี้ และพิเศษสุดๆ ก็คือเตรียมฉายในโรง IMAX เสิร์ฟความหลอนแบบเต็มตา นำแสดงโดยณเดชน์ คุกิมิยะ และทีมนักแสดงเดิมครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆ ที่นี่ที่เดียว The Viral Hits Spotlight ครับ